สาวกปาเจโร่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเราจัดมาให้แล้วนะคะ ทั้งขับสองขับสี่นะคะ ปีเก่าแล้วก็ปีใหม่นะคะ จะมีรถคันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากคันแรกกันก่อนเลยนะคะ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นขับสี่นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าเป็นซี่ๆแบบนี้ คันนี้นะคะอยู่ในปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นตัวขับสี่ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็สภาพรถนะคะ ต้องบอกว่าดูดีมากๆนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะคะ ติดกันสาดนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงรอบคันนะคะอ่าด้านบนมี rack หลังคานะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีบันได แล้วก็จะเป็นกระจกเดิมนี่ดูได้เลยนะคะคันนี้เป็นกระจกเดิมของมิตซูเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ได้ของเดิมทุกชิ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะ มีกล้องมองหลัง อ่าด้านบนตรงนี้จะเป็นที่ฉีดน้ำ นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกันก่อน คันนี้นะคะได้ตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็รถสภาพดีมากๆอ่าดูกันก่อนเลยนะคะ ได้รถสภาพดีมากเลย อ่าฝาท้ายนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีรอยถอดเลย ฟิล์มนะคะจะเป็นฟิล์มไฮคูทั้งคันนะคะ ด้านในนะคะ อ่าด้านในเบาะนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มี paddle shift แบบนี้ นะคะพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะสั่ง control วิทยุตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกัน อ่าคอนโซลนะคะไม่มีไม่มีย้อยนะคะคอนโซลสภาพดีมากๆรถปี สองพันสิบสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโล คันนี้นะคะจะเป็นขับสี่นะคะ ก็จะมีเกียร์ขับสี่แยก จะเป็นขับสี่ไม่ออโต้นะคะคันนี้ ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งเบาะหนังนะคะ ด้านหลังก็จะสามารถพับได้ แบบ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้นะคะ แล้วก็พรมกระดุมนะคะ อันนี้นี่เราปูให้แล้วรอบคัน นะคะ ด้านในรับประกันได้เลยนะคะ ใหม่มากๆนะคะ ใครหาปาเจโร่อยู่นะคะ มาดูคันนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้ตัวท็อปด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีแอร์หลังแบบนี้ อ่ามีจอกลางนะคะ แล้วก็มีปุ่ม control แอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับด้านหลัง แถวที่สามนะคะ ก็สามารถนั่งได้ นั่งได้สบายๆผู้ใหญ่นั่งได้นะคะ อ่ะอย่างนี้ นะคะ ปรับเอนเบาะได้นะคะ แล้วก็มีแอร์สำหรับแถวสามด้วย มีที่วางแก้วฝั่งนี้ อ่าแล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะคะ แล้วก็สภาพเครื่องยนต์นะคะ ฝากระโปรง คันนี้นะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ คันนี้แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ รถนะคะไม่มีชนเลย ฝากระโปรงเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ แล้วก็ น็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเลย อ่าดูได้เลยน็อตฝาโปรงไม่มีขยับ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายลุยนะคะ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของน้องนะคะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เป็นสายสปอร์ตนะคะ เรามีปาเจโร่ขับสองให้ดูอีกคันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ มาดูสายสปอร์ตขับสองกันบ้างนะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ Elite Edition นะคะ คันนี้นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะอ่าปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้งปีผลิตแล้วก็ปีจดทะเบียนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะจ๊ะอ่าคันนี้ด้านหน้านะคะจะเป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า แล้ว ไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะคะ คันนี้แม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมของของปาเจโร่คันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูยางกันดีกว่า อ่ายางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ดอกยางยังเหลือล้นๆนะคะคันนี้ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างมีกระจกไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีกล้อง มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็คันนี้ <coughs> นะคะ แตกต่างฟังก์ชันจะแตกต่างจากคันเก่านะคะ ซึ่งคันนี้จะเป็นรถปีใหม่กว่า แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ คันนี้นะคะกุญแจเป็น keyless แล้วนะคะสภาพกุญแจจะเป็นแบบนี้ มีบันไดด้านล่างจากคันนี้ อ่าฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ ติดกันสาดแล้วนะคะ แล้วก็นี่แต่งเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือหลังคาด้านบนนะคะ แหลกหลังคาด้านบน อ่าใครที่เป็นสายลุยขับสองนะคะคันนี้ อ่าคันนี้ก็ ติดต่อได้เหมือนกันนะคะ ด้านหลังจ้ะด้านหลังคันนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังทั้งหมดหกจุด อ่ามีกล้องมองหลัง อ่าแล้วก็ส่วนภายใน อ่าภายในคันนี้นะคะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะสีน้ำตาล อ่าเบาะสามแถวนะคะ เบาะสามแถว แล้วก็เบาะก็สามารถพับได้แบบนี้ อ่า จะพับเรียบไปได้เลยนะคะ พับเรียบหรือว่าถ้าเวลาเรานั่งเราก็สามารถปรับเอนได้แบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังอ่าจะมี power outlet นะคะ ตรงนี้มีที่วางแก้ว อ่าด้านบนตรงนี้มีไฟ นะคะ แล้วก็ พรมนะคะ ปูพรมให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นพรมแบบใหม่นะคะ เป็นพรมลายข้าวหลามตัดนะคะ สีดำอ่า แล้วก็มาดูที่สภาพรถกันบ้างนะคะคันนี้นี่มาดูสภาพกันได้เลยนะคะ รถสภาพดีสภาพสวยนะคะ ฝาท้ายไม่มีถอนน็อตไม่ขยับนะคะคันนี้ อ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะคันนี้นะคะนอกจากสภาพรถจะดีแล้วนะคะประวัติรถก็ดีเหมือนกันนะคะคันนี้รถเจ้าของคนเดียวนะคะแล้วก็รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะรถไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ ได้ของเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะคะ ด้านในนะคะด้านในเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ อ่าเป็นเบาะไฟฟ้า มีปุ่มสตาร์ทจ้ะแล้วก็ อันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะมี paddle shift นะคะมี cruise control นะคะแล้วก็ control พวงมาลัยสั่งงานด้วยเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะจอเดิมติดรถจ้ะ อ่าแล้วก็คันนี้นะคะแถมกล้องหน้ารถให้ด้วย อ่าเบรกมือไฟฟ้า อ่าแล้วก็คันนี้มีที่วางแก้วตรงกลาง อ่า parking sensor มีจ้ะคันนี้ นะคะระบบกันการลื่นไถล แล้วก็คันนี้เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถดูนะคะ อ่าสตาร์ทรถแล้วนะคะคันนี้นะคะรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก กิโล อ่าซึ่งคันนี้นะคะรถเข้าศูนย์ตลอด สำหรับเบาะแถวสองนะคะเบาะแถวสองเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะคะตรงนี้นะคะจะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะสองจุดอ่าตัวนี้จะเป็น power outlet นะคะ อ่าแล้วก็ด้านบนนะคะมีจอกลางนะคะมีไฟนะคะแล้วก็อ่าปรับแอร์ด้านหลังตรงนี้ได้เลย นะคะแล้วก็เบาะนะคะก็จะเหมือนคันเมื่อสักครู่นะคะเบาะจะพับได้เป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ อ่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะเบาะจะพับเรียบไปอย่างนี้ได้เลย นะคะฝั่งนู้นก็เช่นกันนะคะสามารถจุของได้เยอะแต่แอร์นะคะแอร์ก็จะมีความ กระจายมากขึ้นนะคะก็คือแอร์จะมีสี่ตัวนะคะในด้านหลัง เบาะตัวนี้นะคะสามารถใส่คาร์ซีทได้นะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้นะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะจ๊ะคันนี้ ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมนะคะอ่าเมนอาร์คอยู่กับที่หมดเลยนะคะ น็อตไม่ขยับนะคะนอกจากประวัติรถดีแล้วสภาพรถดีแล้วนะคะเครื่องยนต์ทุกอย่างดีหมดนะคะคันนี้ รถเข้าศูนย์ตลอด ใครกำลังมองหา Mitsubishi Pajero นะคะที่เป็นปีนี้นะคะหรือแล้วก็เป็นรุ่น Elite Edition นะคะ อ่าเอาคันนี้ไปเลือกกันดูก่อนนะคะคันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสองคันนะคะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ Elite Edition นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะใครที่กำลังสนใจ Pajero รุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าปี สองพันสิบสาม แต่ราคาน่าคบนะคะกับรุ่นใหม่นะคะ Pajero Sport ปี สองพันสิบเก้า นะคะไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่นะคะใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะหรือใครนะคะกำลังหารถ พี พี วี น่าใช้อีกหลาย ๆ คันนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะคะ Everest นะคะ หรือว่า Fortuner ตัวใหม่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ของเรามีบริการออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ